ทีนี้พูดถึงในเรื่องของปัญหาที่ตามมาน้ำท่วม
อืม
หลายๆคนที่อยู่ติดกับริมแม่น้ำ
ครับ
นะคะไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำมูลชีโขงต่างๆสิ่งที่ประสบเวลาเรื่องของฝนมาก็คือเรื่องของน้ำท่วม
อา
หลายๆคนต้องมีการเตรียมตัวนะคะแล้วก็เตรียมความพร้อมในการรับมือนะคะ
ครับ
โดยทางปภ.นะคะได้มีการออกมาแนะวิธีเรื่องของการปฏิบัติตัวนะคะในการที่จะป้องกันเรื่องของความปลอดภัยในสถานการณ์น้ำที่กำลังเกิดขึ้นในช่วงนี้ค่ะ เรื่องนี้นะคะการปฏิบัติตนนะคะเมื่อน้ำท่วมบ้านนะคะทางปภ.ออกมาแนะนำค่ะเริ่มจากการขนย้ายสิ่งของและเครื่องใช้ขึ้นที่สูงย้ายเครื่องใช้ไฟฟ้าและสิ่งของให้พ้นจากระดับน้ำท่วมรวมถึงนะคะน้องๆสัตว์เลี้ยงนะคะต้องมีการอพยพไปด้วยและมีการเคลื่อนย้ายยานพาหนะไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยต่อมาข้อนี้สำคัญมากๆค่ะคือการตัดกระแสไฟฟ้าค่ะโดยปิดสวิตช์ไฟหรือว่าสับคัตเอาต์นะคะหลายๆบ้านนี่มีนะคะเพื่อป้องกันในเรื่องของระบบไฟต่างๆซึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดน้ำท่วมห้ามเลยนะห้ามไปสัมผัสกับเครื่องใช้ไฟฟ้าขณะที่ร่างกายเปียกชื้น
อืม ครับ
หรือในบริเวณที่พื้นที่ตรงนั้นมีน้ำอยู่นะคะหรือว่ายืนอยู่ในที่ชื้นแฉะเพื่อลดความเสี่ยงต่อการถูกไฟฟ้าดูดนั่นเอง
อืม
ต่อมานะคะการระมัดระวังอันตรายในช่วงของน้ำท่วมทั้งอุบัติภัยนะคะการจมน้ำนะคะแล้วก็เรื่องของกระแสไฟฟ้าสัตว์มีพิษนะคะเศษแก้วหรือว่าวัสดุมีคมรวมถึงโรคระบาดนะคะตรงนี้เองนะคะก็คือวิธีการป้องกันอันตรายจากกระแสไฟฟ้ารั่วนะคะก็คือไม่ควรเข้าใกล้แนวสายไฟ
แนวสายไฟ
เสาไฟฟ้าหรือว่าสัมผัสวัตถุที่เป็นสื่อนำไฟฟ้า
อืม ครับ
มีข่าวออกมาว่ามีช่วงหนึ่งน้ำท่วมและทีนี้ขับรถมอเตอร์ไซค์มาอยู่ดีๆหยุดนี่แหละแต่หลงเผอิญเอามือไปแตะกับราวเหล็กที่มันมีกระแสไฟซึ่งบริเวณนั้นอาจจะเกิดไฟรั่วต่างๆก็ทำให้ผู้ขับขี่คนนั้นก็คือถูกไฟช็อตจากการที่ทนโดนกระแสไฟนะคะเอาต่อมาถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าเกิดมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องไปเดินลุยน้ำหรือว่าออกพื้นที่ต่างๆควรที่จะทำกันยังไงนะคะก็คือให้สวมรองเท้าบูททุกครั้งเพื่อป้องกันอันตรายจากสัตว์มีพิษวัสดุมีคมเพราะว่าหากน้ำท่วมสูงนะคะควรใช้วัสดุที่ลอยน้ำได้เพื่อช่วยยึดเกาะหรือพยุงตัวส่วนการเดินทางนะคะในการในช่วงของน้ำท่วมแบบนี้นะคะก็คือหนึ่งสำรวจเส้นทางกันหน่อยเส้นทางที่จะไปเนี่ยน้ำท่วมหรือเปล่ามีน้ำขังไหมหรือว่าเขามีการหลีกเลี่ยงหรือปิดเส้นทางหรือเปล่า
อืม ครับ อืม ครับ อืม
ควรเช็คให้ดีแล้วก็ไม่ควรที่จะไปลุยฝนหรือว่าลุยน้ำในช่วงกลางคืน
ครับ
เพื่อที่จะลดความเสี่ยงต่อการพลัดตกน้ำ
อืม
นะคะสุดท้ายคือการไม่ประกอบกิจกรรมที่มีบริเวณน้ำท่วมสูงหรือว่ากระแสน้ำไหลเชี่ยวเช่นการจับปลาบ้างละเนี่ยชาวประมงสำคัญนะหรือว่าการทำการเกษตรต่างๆไม่ควรอยู่ที่บริเวณน้ำเชี่ยวเป็นเวลานานเพื่อป้องกันนะเพราะว่าหลายๆคนอาจไปอยู่
ครับ
หนึ่งเกิดอะไรตะคริวตะคริวแล้วมันช่วยตัวเองไม่ได้นะ
ครับ
อาจจะเกิดในเรื่องของการไหลไปตามน้ำนี่ก็ถือว่าเป็นวิธีการป้องกันจากปภนะคะที่ออกมาแนะนำซึ่งเป็นวิธีการเบื้องต้นอยู่แล้วที่เราทราบกันดีใน
ครับ
ในสถานการณ์น้ำแบบนี้นะคะ ก็หลีกเลี่ยงใส่รองเท้าป้องกันไม่อยู่ใกล้ไฟ หรือว่าหากเกิดเหตุน้ำท่วม
อืม
ก็ตัดเรื่องของระบบไฟแค่นั้นเอง
ครับ ก็คือหลีกเลี่ยงนั่นแหละนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อปฏิบัติที่เราเอามาฝากคุณผู้ชมกันแล้วกัน
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ยังไงก็ระมัดระวังตัวกันด้วย เพราะว่าสถานการณ์ธรรมชาติเราหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆเราก็ต้องปรับตัว
อืม ใช่ค่ะ
<laughs> นะครับ ปรับตัวให้เข้ากับภัยธรรมชาตินะครับโดยที่คุณวรีได้ก็บอกไปแล้วนะครับ
อืม ถูกต้องค่ะ
ข้อปฏิบัติเมื่อกี้ก็สู้ๆนะครับทุกคนผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันนะครับ
ถูก ค่ะ